AI Chatbot by Botnoi ก่อนเริ่มเรียนทำ Dynamic Carousel เรามารู้จัก Custom Payload กันก่อนดีกว่า Custom Payload คืออะไร Custom Payload คือรูปแบบการตอบคำถามที่สามารถออกแบบได้อย่างอิสระ โดย Dynamic Carousel ที่ Botnoi จะสอนนั้น จะมีการเขียน Payload ไว้ใน API เลย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย
AI Chatbot by Botnoi สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาสอนทำ Dynamic Carousel นะคะที่การ์ดแต่ละใบ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ผ่าน Google Sheet เลย โดยสิ่งที่ควรรู้นะคะคือ ไลน์ มีข้อกำหนดว่าสามารถแสดงการ์ดได้มากสูงสุดเพียงแค่ สิบ ใบเท่านั้น หมายความว่าในตารางนี้มีข้อมูลได้มากสุดแค่ สิบ แถว โดยไม่รวมหัวคอลัมน์นะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากการเตรียมข้อมูลนะคะ ซึ่งเราเราจะกำหนดไว้นะคะว่าข้อมูลที่เราจะมาใช้สอนในครั้งนี้จะเป็น Carousel แสดงรายการของห้องพักนะคะว่าโรงแรมเรามีห้องพักอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยเราก็จะมีชื่อห้องพักนะคะว่าเป็นห้องพักประเภทไหนบ้าง มีคำอธิบายห้องพักนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไร มีราคาให้เปรียบเทียบดูค่ะ มีลิงก์จองห้องพักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือลิงก์รูปภาพที่จะให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ตารางข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปออกแบบ Flex Message ค่ะ ค่ะ และ Flex ที่ใช้ในการสอนครั้งนี้จะเป็น Flex ที่ได้มาจากน้อง trainee ทีม ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของทาง Botnoi เอง ซึ่งถ้าหากใครสนใจก็สามารถดูได้ที่เพจ Botnoi Academy หรือกลุ่ม AI Chatbot by Botnoi นะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้อมูลในส่วนไหนที่เราจะต้องการทำให้มันเปลี่ยนไปหรือแตกต่างกันในแต่ละการ์ดนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือ image ค่ะ ก็คือบรรทัดนี้นะคะ เป็นชื่อห้องพักนะคะ จากนั้นเป็นคำอธิบายห้องพักค่ะ คือส่วนนี้ หากว่าใครยังไม่คล่องเรื่องการใช้ Flex Simulator ว่าส่วนไหนคือส่วนไหนก็สามารถเอาเมาส์มาวางไว้ได้นะคะ โอเคค่ะ นอกจากคำอธิบายแล้วก็จะมีราคาห้องพักที่ในแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันนะคะ และสุดท้ายเลยคือส่วนของ Book Now ค่ะ เป็นลิงก์จองห้องพัก ซึ่งในส่วนนี้มีความสำคัญที่ว่าเราต้องตั้งให้เป็น ยู อาร์ ไอ
จากนั้นในส่วนของ Label นะคะ จะเป็นชื่อของปุ่มกดค่ะ เราสามารถตั้งได้ตามต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นจองห้องพักหรือไปยังเว็บไซต์นะคะ แล้วแต่กำหนด จากนั้นในส่วนของ ยู อาร์ ไอ นะคะ เราจะใส่อะไรไปก่อนก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนข้อมูลเป็นใน Google Sheet ของเรานั่นเองค่ะ อี พี ที่ สอง การใช้งาน API นะคะ ในการทำ เอ พี ไอ นะคะ เราจะใช้ Google Apps Script ในการรัน เอ พี ไอ ตัวนี้ค่ะ ให้ทำการเปิดโปรเจกต์ใหม่ และนำโค้ดที่ได้ให้ไว้ในบทความนะคะนำมาวางไว้ในโปรเจกต์ Google Apps Script ที่เราได้สร้างเอาไว้นะคะ เมื่อสังเกตโค้ดดีๆนะคะ จะมี สอง ส่วนที่เราน่าจะจำกันได้เลยก็คือ your sheet ยู อาร์ แอล และ your sheet name นะคะ
Your sheet ยู อาร์ แอล มาจากไหน ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ไปที่แชร์นะคะ ตั้งค่าให้ทุกคนที่มีลิงก์เป็น Editor นะคะ หลังจากนั้นคัดลอกลิงก์มาเลยค่ะ กลับไปยังที่ Google Apps Script ของเรานะคะ จากนั้นก็วางไปเลยค่ะ Your sheet name ในส่วนนี้นะคะ Your sheet name คือส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ให้ระวังให้ดี ให้คัดลอกมาเลยค่ะ ข้อมูลห้องพักนะคะ นี่คือชื่อของชีตเรานะคะ แล้วก็วางไปเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราแก้ไขฟังก์ชัน doGet และก็ฟังก์ชัน read data from Google Sheet เสร็จแล้ว ให้เราไปดูที่ฟังก์ชัน format data ต่อนะคะ
ส่วนนี้จะเป็นการตั้งชื่อคอลัมน์นะคะ โดยบรรทัดที่เราต้องมาแก้ไขเลยคือบรรทัดทั้งสี่บรรทัดพวกนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าเรามีข้อมูลคอลัมน์อยู่ทั้งหมดกี่คอลัมน์กันนะคะ ให้เรากลับไปที่ Google Sheet ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ ห้า คอลัมน์นั่นเองค่ะ
หมายความว่าตัวนี้ต้องมีอยู่ทั้งหมด ห้า บรรทัดค่ะ พิมพ์ คอมมา คอ ห้า data i สี่ โอเคค่ะ จากนั้นเพื่อความง่ายในการทำงานนะคะ เราสามารถตั้งชื่อให้แต่ละคอลัมน์จำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เช่น ชื่อห้องพักนะคะ เราสามารถตั้งชื่อไปว่า คอลัมน์หนึ่งคือ room name คอลัมน์สองคือ description คอลัมน์สามคือ room price คอลัมน์สี่คือ booking ยู อาร์ แอล นะคะ และในคอลัมน์ที่ห้านะคะ คือ image ยู อาร์ แอล ค่ะ โอเคค่ะ อย่าเพิ่งสับสนนะคะ อย่าลืมว่าต้องเริ่มนับคอลัมน์ที่หนึ่งเป็น data i ที่ศูนย์นะคะ เมื่อเรากำหนดข้อมูลแล้วว่าคอลัมน์ไหนจะชื่อว่าอะไร ให้เราไปในส่วนถัดไปค่ะ คือฟังก์ชัน format room flex data นะคะ ในส่วนนี้ ให้ไปที่ตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่า let bubble แล้วก็มีวงเล็บตรงนี้นะคะ ให้เราลบส่วนนี้ออกนะคะ จากนั้นกลับไปที่ Flex Message Simulator นะคะ ให้ทำการคัดลอกโค้ดมานะคะ ซึ่งข้อควรระวังเลยคือ ต้องเป็น Bubble ไม่ใช่ Carousel นะคะ ไม่งั้นตัว Payload จะเกิดความผิดพลาดและไม่สามารถแสดงตัว Carousel ออกมาได้ มันจะขึ้นต้นด้วย Carousel ตามด้วย Bubble ก่อนอื่นเลยขอคัดลอก โดยการกด View as JSON นี้นะคะ เลื่อนลงไปหน้าล่างสุด จากนั้น Copy จากนั้นนำมาวางไว้ในส่วนนี้นะคะ Ctrl V เมื่อวางแล้วเราก็มาจัดระเบียบสักหน่อย ตรงปีกกาก่อนโคลอนนี้นะคะ ให้คลุมดำขึ้นไปเลยค่ะ จนถึง Type Bubble ตรงนี้นะคะ บรรทัดด้านล่าง Let Bubble ค่ะ กดแท็บเข้าไปนะคะ กดไปอีกครั้งหนึ่ง ให้มีเส้นสีดำขึ้นก่อนอันนี้ โอเคค่ะ เช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าถูกต้องนะคะ เราจะมาแก้ไขส่วนต่างๆของ Flex กันนะคะ ในส่วนแรกที่เราจะมาแก้ไขกันนะคะ คือในส่วนของรูปภาพห้องพักประเภทต่างๆนะคะ ให้เราทำการลบ ยู อาร์ แอล เดิมออกไปเลยนะคะ จากนั้นให้พิมพ์ item dot ตามด้วยชื่อของคอลัมน์ที่เราตั้งไว้นะคะ ในส่วนนี้ ซึ่งในที่นี้ก็คือ image ยู อาร์ แอล นะคะ คัดลอกหรือพิมพ์เพิ่มก็ได้นะคะ จากนั้นให้เลื่อนดูนะคะว่ามีส่วนไหนที่แก้ไขอีก จะเห็นได้ว่า Deluxe Room คือชื่อห้อง เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนส่วนนี้ และในการเปลี่ยนชื่อห้องนะคะ เนื่องจากชื่อห้องเป็นตัวหนังสือ เราจะเขียนระบุในโค้ดไว้ว่า string หมายความว่าข้อความหรือตัวเลขใดๆที่เป็นตัวอักษรทั้งหมดนะคะ ตามด้วยวงเล็บ ตามด้วย item dot room name นะคะ จากนั้นให้เลื่อนหาอีกค่ะ จะเจอ จากนั้นจะเจอนะคะ description ในส่วนนี้ ให้ทำการลบออกให้หมดค่ะ เหมือนเดิมเลย เนื่องจาก description เป็นตัวหนังสือ เราจะใช้คำสั่ง string ตามด้วย item dot description นะคะอ๋อแล้วก็จะมีข้อควรระวังเลยก็คือเวลาตั้งชื่อคอลัมน์นะคะ ให้ใช้เป็นตัวอักษรเล็กเนาะ จากนั้นเลื่อนหากันต่อค่ะ ตัว facility เป็นไอคอนซึ่งเราบอกไว้ว่าเราจะไม่แก้ไขในส่วนนี้นะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเจอในส่วนของ price หรือราคานะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเจอราคาห้องพักแล้วนะคะ ในส่วนนี้ใน Google Sheet ของเราเขียนไว้เพียงแค่ราคาเท่านั้นไม่ได้เขียน slash night เอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ไข format ให้ออกมาเป็นรูปแบบนี้กันค่ะ เนื่องจากส่วนนี้เป็นตัวเลขนะคะ เราจะใช้คำสั่ง number ตามด้วย item dot room price เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราพิมพ์ไปแค่นี้ ตัวเลขที่ขึ้นแสดงบน Flex Message มันจะเป็นเลข สองพันห้าร้อย ที่ไม่มีคอมมากั้น ซึ่งมันจะทำให้ดูยากและดูไม่สวยใช่ไหมคะ เราจะมาทำการเพิ่มคำสั่ง dot to locale string นะคะ จากนั้น พิมพ์วงเล็บ สอง ตัวเข้าไปนะคะ ตามด้วย บวก ข้อความที่เราต้องการให้ขึ้นนะคะ เช่น slash night แบบนี้นะคะ จะได้ในรูปแบบที่เราต้องการเลยค่ะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนต่อไปเป็นการแก้ไขลิงก์ในการจองห้องพักห้องต่างๆนะคะ เราจะลบ ยู อาร์ ไอ ตรงนี้ออกนะคะ จากนั้นเปลี่ยนเป็น item dot booking ยู อาร์ แอล ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาสรุปกันนะคะว่าตัวแปรต้องขึ้นต้นด้วย item dot แล้วก็ชื่อของตัวแปรที่เราตั้งไว้นะคะ โดย ยู อาร์ แอล เราสามารถใช้เป็น item dot ยู อาร์ แอล ได้เลย ส่วนตัวหนังสือเราต้องใช้ string ส่วนตัวเลขเราสามารถใช้ number ได้ หรือใช้ string ได้เช่นกัน แต่ตัวรูปแบบที่ออกมาจะเป็นตัวเลขที่ไม่มีคอมมากั้นนะคะ ต่อไป ให้เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอ crs underscore name ตัวนี้เราสามารถตั้งชื่อ carousel นี้เอาไว้ได้นะคะ เมื่อได้ทำการแก้ไขโค้ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองรันโค้ดนี้กันดู เริ่มต้นเลย บันทึกโครงการนี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็จะมาบันทึกโปรเจกต์นี้กันนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วปุ่มเรียกใช้จะขึ้นเป็นสีเข้มขึ้นมานะคะ ลองกดดู ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ นี่แสดงว่าโค้ดนี้สามารถรันได้ไม่มีปัญหาอะไร มาตั้งชื่อกันก่อนนะคะ จากนั้นให้ไปที่การทำให้ใช้งานได้ค่ะ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ เลือกประเภทเป็นเว็บแอปนะคะ
ให้ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงเป็นทุกคนนะคะ
จากนั้นกดการทำให้ใช้งานได้ค่ะ
ค่ะ รอสักพักก็สามารถทำตามขั้นตอนเดิมเหมือนกับตอนที่บันทึกโครงการได้เลยนะคะ ให้สิทธิ์เข้าถึง แล้วก็เลือกบัญชีค่ะ Advanced แล้วก็กด Allow นะคะ
โอเคค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ ยู อาร์ แอล ของ เอ พี ไอ สำหรับใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ
อี พี ที่สามนะคะ การใช้งานใน Botnoi dot เอ ไอ ค่ะ
ให้เราไปที่บอทที่เราต้องการใช้ เอ พี ไอ นะคะ จากนั้นให้ไปที่ เอ พี ไอ นะคะ กด Add ค่ะ ตั้งชื่อ เอ พี ไอ นะคะ รายการห้องพักนะคะ ให้เลือก Method เป็น Get จากนั้นให้ไปคัดลอก ยู อาร์ แอล ของ Google Apps Script มาวางไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย คัดลอก และวางเลยค่ะ ในส่วนของ Parameter นะคะ เอ พี ไอ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเรียกใช้ Parameter ใดๆนะคะ เราสามารถกด Save ได้เลย จากนั้นไปที่ Train Bot นะคะ สร้าง Intent รายการห้อง จากนั้นเทรนคำนะคะ ในที่นี้เราจะเรียกผ่านคำว่ารายการห้องพักนะคะ ไปที่ Bot Response ค่ะ เลือก New กด Existing Object นะคะ ที่เป็นรูปบ้าน เลือก เอ พี ไอ ที่เราเพิ่งสร้างไปนะคะ กด Select แล้วก็ Save ค่ะ เรามาทดสอบกันค่ะ รายการห้องพัก เพียงเท่านี้ก็ได้ A P I เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แสดงรายการห้องพัก ตามที่เราต้องการเลย วันนี้ขอจบการสอน Dynamic Carousel เพียงเท่านี้ค่ะ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่กลุ่ม A I Chatbot by Botnoi ทีม Chatbot สวัสดีค่ะ